ปลำคูดเปลือพอรุ่งก็ตึง Good morning ยอดทอง แต่มึงว่าเปลือกู yes and good morning นายโถ มันว่ายอดทองอยู่ฝ่ายกู yes ma'am <coughs> ไอ้แก่การสวัสดีกันต้องด่าพ่อล่อแม่กัน แล้วผมบอกมันว่าผมควาย แปลแต่เตี้ยโต แม่คนเราสมัยนี้มันต้องศึกษาให้รู้เลย ภาษาอังกฤษต่อไปในวันข้างหน้าชาวต่างชาติจะเข้ามาลงทุน ใช่เลยตอนนี้เงินบาทลอยตัวไม่ค่อยอยากเข้ามาลงทุน แต่ใช่ ต่อไปวันข้างหน้าถ้าต่างชาติเขาเข้ามาลงทุน เราถ้าพูดภาษาอังกฤษเป็นบัดนี้ถือว่าเป็นภาษากลางของโลก ใช่ไม่ใช่เรากะ ปันเปลือ หลอกขายหัวมันหมอกกำเปลือ ขายหรั่งอันนี้ แล้วหัวมันว่าเปลือ head it ไอ้ไรก็ head it แปลว่าเปลือหัวมัน ในแปลกี่คำที่ head แปลว่าหัว it แปลว่ามัน head it หัวมัน ถ้าหัวมันหมอก head it live in ควาย แปลเป็นไทยหัวมันหมอก อ้าว หรั่งเปรตนะแกมแทบออกหัวมันเข้าไป ดูแต่เปรตนี่ตั้งเปรตของเขาแล้วร้อยตาย กลัวกูกว่าว่า head it live in ควาย แต่ถ้าสมมติว่า ไอ้แต่มึงพูดแต่เดียว Good morning แปลว่าเพื่อ สวัสดียามเช้า ถ้าสวัสดีตอนบ่าย Good afternoon ถ้าตอนเย็น Good มุงมิง <coughs> Good มุงมิง อันถ้าสมมติว่าค่ำก็เลย Good อำอุย ถ้าดึก Good ชูชี <coughs> ดึกเลย Good ตึ๊ดตื้อ พอแล้ว ชาติได้แรงจริง สูถามกูมาเลย ถามเป็นภาษาอังกฤษ หรือถามเป็นไทยแล้วกูแปลเป็นอังกฤษให้ฟัง สมมติว่าสวัสดีทั่วไป Hello ควาย buffalo หน้าต่าง window ดนตรี shadow รถขุดคู แมคโคร อ๋อ โอ้ แมคโครนะ รถขุดคู แต่ถ้าสมมติท้องฟ้า sky ยิ้ม smile ตา eye ส้มใส่แกง เน่าควาย อ๋อ โอ้ ยังกันหมดด้วยกันแล้ว ได้แล้ว ถึงถ้าสมมติว่าฟุตบอลโลก Football of the world ว่าโลกมนุษย์ world กลับรถ return โอ้ เด็กหญิง girl ถ้ากลับบ้าน ลบเริน